แมลงสาบมันสำปะหลัง ตีกับเดี๋ยวไป
สวัสดีครับ
เอาเหยื่อตัวเนี้ยเป็นเหยื่อกล่องเล็กๆสำหรับ
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา
ก็
เยี่ยมชมเว็บไซต์ของ SON SENIOR นะครับ
ตีเข้าไป
เรา SON SENIOR นะครับ เป็นกิจการ
หลายๆสิบซอง
ผลิตเหยื่อกำจัดสำเร็จรูป
ตีกอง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 
ผลิตภัณฑ์ชีวภาพ
ถ้าไม่เยอะก็คือ
ไม่ใช้สารพิษสารเคมีนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า SMEs
ถ้าแมลงวันมีพฤติกรรมที่
ไม่มีอันตรายต่อการใช้งานนะครับ เป็นเหยื่อกำจัดนะครับ พวกตระกูลปลวก หนู
ไปโรย
ตะเข็บตะขาบ
เอาไปโรย
แมลงสาบ มด
ข้าว
ตุ๊กแก จิ้งจก
สักพักให้ปลา
นะครับ เป็นกิจการที่
โรยก็โรย
สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานนะใช้งานในบ้านในเรือนไม่ต้องกังวลใจว่า จะเจอ สารพิษสารเคมีนะครับ เพื่อความปลอดภัยลูกหลานเรานะครับ เลือก SON SENIOR เข้าไปใช้ในบ้านผลิตภัณฑ์ของ SON SENIOR นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่
แมลงสาบแมลงสาบ
แพร่หลายนะครับมาตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีเราผลิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ จนถึงปัจจุบันก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ลูกหลานในบ้านในเรือนนะครับ SON SENIOR นะครับ ยินดี
แต่ว่าเราปลอดภัยไร้กังวล
ให้บริการนะครับ สั่งซื้อไปใช้งานในบ้านในเรือนนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สินค้าเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ เข้าไปดูหน้าเพจของ SON SENIOR ได้นะครับ SON SENIOR มี ช่องทางการติดต่อเยอะแยะมากมายนะครับ จะเป็นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์สำนักงานนะครับ โทรศัพท์มือถือเว็บไซต์นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือจะเป็นอีเมลนะครับ สามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะครับ เอาสินค้าเราไปใช้ในบ้านในเรือนนะครับ
สกำแพงแสน
เหยื่อกำจัดสำเร็จรูป
สิบสามปีที่มีเรา
สินค้า โอท็อป เหยื่อกำจัดที่
ใจใกล้ตัวทุกครัวเรือน
ไม่มีอันตรายนะครับ ปลอดภัยนะครับ คนในบ้านในเรือนลูกหลาน หมาแมวสัตว์เลี้ยงคนเฒ่าคนแก่ในบ้านนะครับ จะได้ปลอดภัยนะครับ เอา SON SENIOR ไปใช้งานนะครับ ใช้บริการ SON SENIOR รับรองได้ครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ปลวกอยู่ในบ้านนะครับ ใช้งานไม่ใช่เพียงแค่ กำจัดกันแค่ปีครึ่งปีปลวกจะกลับมานะครับ เราทำกันมานานแล้วนะครับ บางบ้าน สิบ ปีใช้งานครั้งเดียวนะครับ ลงครั้งเดียว เพราะการกำจัดของเรามันกำจัดที่ต้นตอของปลวกนะครับ ไม่ได้กำจัดแค่ปลวกปลายแถวปลายทางนะขึ้นมากินบนบ้านนะครับ หลักการกำจัดวิธีการกำจัดนะครับ ติดต่อเข้ามาคุยกัน นะครับ แล้วก็สัตว์ที่สัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวสัตว์เลี้ยงนกหนูกระต่ายที่มีขนนะครับ อาการเป็นขี้เรื้อนกินตัวโรคผิวหนังขนร่วงๆนะครับ อันนี้สัตวแพทย์รักษาไม่หายนะครับ บอกว่าต้องรักษากันยาวนานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ เอาสมุนไพรไทยไทยแท้ๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ไม่มีส่วนผสมสเตียรอยด์นะครับ ปลอดภัยนะครับ กินแล้วรับประกันได้นะครับ ว่าหายแน่นอนนะครับ หมาเล็กหมาใหญ่หมาเล็กหมาหมาอ่อนนะครับ หมาท้องแก่ต่างๆ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ การกินสมุนไพรมันก็ไม่ต่างอะไรกับกินผักกินพืชนะครับ แต่ในผักในพืชนั้นมีสรรพคุณทางยาเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ รับประกันได้ว่ากินแล้วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับ เรารักษากันมานานแล้วนะครับ หมาแมวสัตว์เลี้ยงขนร่วงๆกลิ่นตัวขี้เรื้อนนะครับโรคตับโรคไตเนี่ย นะครับ ลองเอาไปใช้งานนะครับรับประกันได้มีหายมาเยอะแล้วนะครับหรือท่านใดที่มีปัญหาเรื่องส้วมตันส้วมเหม็นส้วมกลิ่นแรงแรงๆมากๆนะในบ้านในเรือนนะครับเอาผลิตภัณฑ์เราไปใช้งานนะครับดับกลิ่นนะครับลดกลิ่นนะครับลดสิ่งอุดตันนะครับ ในบ้านในเรือนในห้องน้ำในท่อน้ำอ่างล้างหน้าอ่างล้างจาน นะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อแมลงสาบในบ้านในเรือนก็เอาผลิตภัณฑ์ของ SON SENIOR ไปใช้งานนะครับ SON SENIOR เป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกแล้วไม่ใช่สารเคมีนะครับไปลบไปเทกองตามคำแนะนำนะครับ หมาแมวสัตว์เลี้ยงไม่ต้องกังวลใจเทกับพื้นได้เลยครับ หรือเหยื่อกำจัดหนูนะครับเหยื่อกำจัดหนูของเราก็ แก้ปัญหาในอดีตเก่าๆนะครับที่หนูกินแล้วไปตายในบ้านในเรือน เน่าเหม็นนะครับก็เอาไปใช้งานกันนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ รับประกันได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหนูในบ้านในเรือนกินเหยื่อหายไปหนูหายไปด้วยไม่มีซากมีศพให้รำคาญใจในภายหลัง นะครับหลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับตามช่องทางที่เรานำเสนอไว้ ตามช่องทางต่างๆนะครับโดยหัววิดีโอนี้ก็จะมีเบอร์โทรการติดต่อการติดต่อหลายช่องทางและติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้นะครับวันนี้ SON SENIOR นะครับฝากผลงานฝาก ผลิตภัณฑ์ไว้ใน การดูแลของทุกท่านนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับแนะนำตัวของ SON SENIOR นะครับ เข้าไปชมเว็บไซต์ สินค้าได้นะครับเข้าไปชมตามเพจได้นะครับฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ